สวัสดีครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้มีโครงการอะไรที่วัดบ้านอ้นในโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
ครับก็ขอสวัสดีทางพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ผม นายยุทธนาบุษเนตรวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้นะครับทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โดยการนำของทางผมนายยุทธนาบุษเนตรนะครับที่จะมาจัดกิจกรรม โครงการของกระทรวงนะครับของกรมการศาสนาในเรื่องโครงการทำบุญในวันธรรมสวนะ นะครับในเทศกาลเข้าพรรษานะครับซึ่งในปีนี้ทางกรมการศาสนาให้จัดกิจกรรม ต่อเนื่องกันในวันธรรมสวนะ อย่างน้อยนะครับอย่างน้อย1กิจกรรมแต่ทีนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดได้คัดเลือกวัดบ้านอ้น เป็นวัดต้นแบบนะครับวัดต้นแบบซึ่งมาจัดกิจกรรมในวันนี้ซึ่งวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากพระเดชพระคุณท่านมหาอุดรแล้วก็ญาติโยมทางวัดบ้านอ้นแล้วก็ทาง บ้านตำบลขอนแก่นใช่ไหมครับทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มาร่วมกันทำบุญซึ่งในกิจ
พี่น้องชาวตำบลดงลานด้วยเข้ามา
ดงลานนะครับดงลานด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้กิจกรรมก็จะมีอยู่2ส่วนนะครับภาคเช้าจะเป็นเรื่องของการทำบุญตักบาตรนะครับส่วนตอนเย็นก็จะเป็นเรื่องของการ เจริญศีลภาวนานะครับทำวัดเย็นนะครับร่วมกันนะครับในวันนี้นะครับซึ่งในกิจกรรมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมสืบสานนะครับที่จะสืบทอดรักษาพุทธศาสนาให้ คงอยู่กับเยาวชนคงอยู่กับทาง บ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าและให้ ทุกท่านทุกคนได้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ในชีวิต สามารถที่จะดำเนินการเอาทางด้าน ทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะเรื่องศีลภาวนานะครับไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเป็นสิริมงคลของ ตนเองและของ ครอบครัวนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับโดยเฉพาะวัดบ้านอ้นนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งเลยนะครับผม
ครับ
ในโอกาสต่อไปทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดโดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมก็จะมาขอความอนุเคราะห์ขอความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่าน นะครับ
ครับผม
ท่าน เจ้าคณะอำเภอโพนทรายนะครับท่านมหาอุดรนะครับที่จะมาทำกิจกรรมร่วมกันกับทางพุทธศาสนิกชนชาววัดบ้านอ้นทุกท่านทุกคนนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับในวันนี้
ใช่ ครับ ท่านครับในส่วนของท่านที่มาเห็นบรรยากาศโดย บรรยากาศทั่วๆไปว่าเป็นยังไงบ้างครับแล้ววันนี้พระเดชพระคุณพระอาจารย์มหาอุดรธรรมปัญโยท่านได้มีคติธรรมอะไรบ้างไหมฮะในช่วงเทศกาลบุญข้าวประดับดินและก็วันธรรมสัปนะในวันนี้ครับท่านครับ
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันทำบุญตามฮีต12นะครับซึ่งในบุญฮีต12นี้เดือน9ก็ถือว่าเป็นเดือนอีกเดือนหนึ่งในฮีต12ที่จะร่วมกันทำบุญถือว่าเป็นทำบุญข้าวประดับดินหรือว่าบ้านเฮาเรียกว่าแจกข้าวน้อยนะครับผมก็ถือว่าเป็นการทำบุญให้ญาติโยมหรือผู้
ครับ
ที่ล่วงลับไปแล้วผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วให้ร่วม เราทำบุญเพื่อให้ท่านมารับบุญเพื่อที่จะไป ไปเสวยสุขในบั้นปลายในสัมปรายภพนะครับ ในวันนี้นะก็มีญาติโยมมาจำนวนเยอะที่ท่านมหาอุดรท่านก็ได้มีการสัมโมทนีกถาไว้ ให้ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญภาคเช้านะครับ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างดียิ่งเลยนะครับผม
ครับกราบขอบพระคุณท่านวัฒนธรรมเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ